อ่ะ มาถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะจ๊ะที่รัก คันนี้ส่งมุกดาหารนะ
ต้องครับพี่
แม่น้องนี่ผู้บริคูณจริงๆนะ
ครับผมเหมาะกับเด็กใช่ครับพี่
พี่เอามา test รถหน่อยนะครับ
ครับผม
หลังจากเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่ะ
น้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ถูกต้องตามคลิปเลยเนาะ
ตามคลิปเลยฮะ นะครับเรียบร้อยตามที่สัญญาไว้
ใช่ครับ
คันที่โอนทะเบียนด้วยนะครับ
ครับผม
ภาษีพรบให้ด้วยทุกอย่างครบเลย
ครบจบในที่เดียวจริง
ส่งถึงมุกดาหารแล้วจ้าคันนี้ ไม่สะใจครับ
อะไรเอ่ย
น้ำมันมีครึ่งถังก็ไม่ได้ไม่
อ๋อพี่ลืมไม่ได้นะ
work
เดี๋ยวไป test ไทยกันหน่อยแล้วก็ได้
เต็มถังไปเลยครับพี่โอ้ นะครับสวยๆก็เลยทีเดียวเชียวนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ตอนออกมารู้สึกว่า เราดูปียางนั่นนะครับ
ยางเก่าแล้ว
ลูกค้าเนี่ยไม่ได้บอกเรานะแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว
ครับผม
นะครับคู่หนึ่งก็โหก็เกือบหมื่นนะ
แล้วจะให้
เปลี่ยนเลยน้องเอ็กซ์ บริการดุจญาติมิตรนะฮะดูแลให้อย่างดีไม่มีปัญหาเดี๋ยวไปดูที่ร้านยางกันเลยเดี๋ยวไปกันตอนนี้เลยน้องเอ็กซ์โอ้โหนี่ครับพุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่ แวบแฮบปกติน้องๆมาทำนะ วันนี้
เดี๋ยวออกนอกสถานที่
ขอรอสถานที่ที่หนึ่ง แต่สวยจริงเนาะ ข้างในนี่ระดับผู้บริคูณเลยนะ
พอแล้ว
สวยมากๆนะครับสวยมากๆเรียบร้อย
ครับผม
เดี๋ยวเรียกว่าเต็มถังดีกว่า ทะลุเกไปแล้ว
ล่าสุดทะลุเกย์ครับพี่
ทะลุเกแล้วจากที่รัก มาถึงแล้วน้องเอ็กซ์ ตั้มการยางของเรา น้องตั้มนี่คือสนิทกันมากเลยนะครับก็ โหเกือบ10 ปีแล้วนะ นี่ก็ เปิดร้านใหญ่โต นี่ครับมีแบบให้เลือกมากมาย น้องตั้มการยางเรานะ สถานที่ตั้งนะ ครับถนนเลียบทางด่วนนะคุณกลานะเพื่อนๆไปใช้บริการได้นะ โหนี่ยกเองเลยเนี่ยน้ำตาจะไหลว่ะ โหนี่ใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย แน่นอนปะล่ะ
พี่ครับเนี่ย
เอามาดูกันหน่อยยางใหม่เป็นยังไง
เป็นไร
ดูได้จะหล่อแค่ไหนยังไงกัน โหนี่เจ้าของร้านลงมือเองเหรอเนี่ยน้ำตาจะไหลว่ะ
ครับผม
ราคาขึ้นปะเนี่ยไม่ขึ้นนะ ใหม่หรือเปล่าไม่รู้อะกระดาษยังไม่แกะเพื่อนๆ สวย แรม ยางเก่าไปหน่อย
ครับผม
ตามที่สัญญาไว้ ตามการยาง เปลี่ยนใหม่เลยครับรออะไร เดี๋ยวเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็ จะถ่ายคลิปดูจ้าที่รัก มาบีบีแล้วค่ะ
ต้องได้ยางใหม่ครับผม
จับมือหน่อยน้ำตาจะไหล ยังไงดีเนี่ยโอ้โหเอ็ก
ครับผม
นี่เรียกว่าใหม่ดีว่า นี่ยางเป็นขนมชั้นเนี่ย นี่หนาขนาดนี้เส้นยังอยู่เลยฮะ เปลี่ยนใหม่กันเลยนะฮะพีพีจัดให้ครับผม
รออะไร
แม่เห็นยางเก่าแล้วมันขัดใจไปหน่อย
ครับผม
พี่นิพนธ์แกดีด้วย นี่แกไม่ได้สั่งให้เปลี่ยนนะ
ครับพี่
เห็นแล้วก็หงุดหงิดเปลี่ยนเองเลยนี่โดนไปเกือบประมาณ
เรา
8,000 เนี่ยทำไปเล่นไป
ครับผมคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าครับผม
จัดไปย้ายเสียครับรองรับได้เลยคุณพี่สวัสดีจ้ะ
ครับผม
เรียบร้อยฮะ
พี่บอกแล้วว่ารถมันอยู่กับเอ็กคันหนึ่งมันเสร็จแล้ว
มีกุญแจปอนด้วยแน่นอนไหมล่ะ
แหม
นี่ค่ามาตรฐานนะฮะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตามการยางเพื่อนๆแวะมาใช้บริการกันได้นะราคาถูก ทุกระดับประทับใจ ที่ตั้งก็อยู่นี่ฮะแยกคุณกะลาไฟแดงนะเลี้ยวขวาเข้ามาหน่อยเดียวก็เจอเลย
เจอเลยครับผม
บ้านโดมบ้านโดมเป็นสัญลักษณ์เห็นไหม นี่แล้วก็อยู่ข้างๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดเสี่ยงตายตลาดน้อย วันนี้เราสองคนขอตัวกลับเต็นท์ก่อนเพื่อ FC เราดูแลทุกระดับ
ด้วยผมวันนี้
ประทับใจครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับผม เรียบร้อยน้องเอ็กซ์มา แถมล้อไปด้วย ล้อเดิมกันเลยทีเดียวเชียวเล็กซัส ขายรถแถมล้อไม่ก็โวยโหย ไหลเข้าไปโอเคพอแล้วฮะ เรียบร้อยน้องเอ็กซ์ น้ำมันเต็มถังพร้อมส่งจ้าพร้อมขึ้นยานแม่นะจ๊ะที่รัก กับพี่ป๊อปรถยกยกได้ยกดียกทั้งที <laughs> ต้องพี่ป๊อปรถยกเรานะครับยกทั่วไทยนะครับเบอร์ก็ตามที่เลยนะฮะรถสไลด์นะครับ อยู่หลายคันนะครับรถเล็กรถใหญ่ก็สามารถที่จะเลือกใช้บริการได้นะครับผมคันนี้มุ่งหน้ามุกดาหารน้องเอ็กซ์
ครับผม
ติดชะลึง ส่งสิครับรออะไรครับพี่นิพนธ์นะฮะโอนเงินสดครบตามจำนวนเลยครับ 245,000 บาท
ครับผม
นะครับส่งที่มุกดาหารเลยนะฮะคันนี้บอกเลยว่าแหลมจัดๆดูซะก่อน
เอ๊ะ นี่
เดอะเล็กซัสนะครับ ES 300ของเรานะน้องเอก มาพร้อมกับล้อ19 นิ้ว W Work นะครับ
ครับผม
น้ำมันเต็มถังนะครับเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับสุดยอดเลยนะคันนี้บอกเลยฮะ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร สีทอง FC ท่านใดนะถ้าอยากจะสั่งซื้อออนไลน์แบบนี้นะครับอยู่บ้านนะครับอยู่ต่างจังหวัดถ้าไม่สะดวกมากรุงเทพนะครับก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์กับเราได้นะครับเพียงสั่งเข้าตอนง่ายๆน้องเอ็ก
ครับผม ถูกต้องแล้วพี่
มีอะไรบ้างจ๊ะ
ก็ขั้นตอนที่หนึ่งผมทักมาทางเพจไลน์เมื่อกี้ว่าชอบคันไหนถูกใจคันไหนครับผมขั้นตอนที่สองก็โอนเงินสดครบเต็มจำนวนขั้นตอนที่สามเราก็ทำการจัดส่งให้เลยครับผม
ครับผมวันนี้ลืมมาอีกแล้ว
ถูกต้อง
รถหมดตามเคย
หรือจะไปดูตามคลิปก็ได้ผมนาวาร่ามีคลิปตัวอย่างอยู่ครับผมคลิปนาวาร่าใช่
ใช่สามขั้นตอนง่ายๆเนอะโอเคแล้วสนใจก็ติดต่อนะเอ็มพีนะฮะเดี๋ยวฝากน้องเอ็กดูแลต่อ
ครับ โอเคครับพี่
นะครับเดี๋ยวพี่ไปขอถ่ายแกรนเวียก่อน
โอเคครับผม
นะครับแล้วก็มีเบนซ์เข้ามาอีก2คัน
โอเคครับผม
โอ้โหเพื่อนๆ
เข้าเยอะมาก
รอดูเลยนะจ๊ะบอกเลยเบนซ์ C230 ปี05ตัวสุดท้าย
ครับผม
56,000 โล ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเจอกัน พร้อมออกเดินทางแล้วนะจ๊ะ นี่
แล้วก็ไปนอนที่นู่นนอนถึงเช้า
เดี๋ยวเอกสารนะเดี๋ยวพี่นิพนธ์นะครับเซ็นใบซื้อขายให้ผมนะแล้วเดี๋ยวนี้จะมีดอกจันไว้อยู่ว่าให้เซ็นตรงไหนกันมาบ้างใบมอบอำนาจ ใบโอนแล้วก็สำหรับบัตรประชาชนอะไรเนี่ยนะครับก็เตรียมให้เรียบร้อยแล้วจะเซ็นกันมาให้ผมแล้วกัน นี่ครับผมเรียบร้อยแล้ว ต้อนรับด้วยนะจ๊ะพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยพี่ขอบคุณมากเดอะเล็กซัส ES 300ของเรานะจ๊ะที่รักว้า พี่นิพนธ์รอรับได้เลยนะจ๊ะคันนี้มุ่งตรงสู่มุกดาหารนะฮะพี่นิพนธ์ก็ดูรถถูกใจนะครับ FC เรานะครับ ติดตามมานานนะครับ ถูกใจก็โอนเงินมาครบถ้วนเลย 245,000 บาทนะครับ เราก็ใส่สไลด์ส่งที่มุกดาหารเลยนะครับผม รอรับได้เลยนะจ๊ะเคสนี้นี่คือเปลี่ยนยางใหม่ด้วยนะ แล้วก็แถมล้อเดิม Lexus เนี่ย ให้อีกชุดด้วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะครับแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ที่24รายการด้วยนะครับระเบรกช่วงล่างดูแลให้อย่าง ดีเยี่ยมนะคันนี้บอกเลยว่าเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะ พร้อมใช้กันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะจุบุ เดินทางปลอดภัยครับคุณพี่มา PP Auto Car ครับผม ต้องได้รถสวยถูกใจอยู่บ้านก็ซื้อรถได้ขอบคุณครับ มีให้เลือกมากกว่า 60 คันนะจ๊ะ ขอบคุณครับ